สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนลำไยของพี่อมรนะคะ กับชื่อคลิปอมรชัยลำไยบ้านโคกจ้า เราก็มาติดตามอาการนะคะ หลังจากที่พี่อมรเนี่ยสะสมไปแล้วหนึ่งรอบเนาะ ครบ วันนี้ครบกำหนดประมาณกี่วันนะ 7-8 วันแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อมรเขาจะ สะสมรอบที่2นะคะ เราก็เลยเข้ามาดูใบ พี่อมรบอกว่าเดี๋ยวสะสมรอบที่2เสร็จแล้วเนี่ยสักประมาณวันที่20อ่ะ 20 มีนาคมนะคะ พี่อมรเนี่ยเขาก็จะ ราดสาร นี่ แต่ว่าตอนนี้ใบพร้อมนะคะ นี่ใบพร้อมมาก เห็นไหม ใบมันมากๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะจ๊ะ ไปค่ะ สำหรับคนที่ดูคลิปนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับ EP 1 เลยทำไมพื้นที่ดูแบบแตกต่างกัน แปลงเนี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ รอบที่แล้วเราไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งมา แล้วรอบนี้เราก็ขยับมา แต่ว่าสภาพต้นโดยรวมเหมือนกันนะคะ เหมือนกันทั้งสองแปลง เห็นไหมรอบๆ คือใบเขาเขียวดีมาก เนี่ยตอนนี้เราได้ยินเสียงรถไถ เจ้าของเขาอยู่น่าจะอยู่ท้ายไร่นู่นน่ะ โอ๊ย ลมแรง เดี๋ยวเราไป ดูกันนะคะ
เสียดายตรงช่อนี่แหละ ช่อมันเริ่มอวบแล้ว อวบเขียวเป่งพร้อมที่จะมา
ใช่
แต่ยอดบนปลายเนี่ยมันได้8 24หยุด แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาแค่ตรงนี้แล้วดันยอดมาก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ขอแค่ตรงนี้มันไม่ออกมาเป็นดอกอย่าเพี้ยน
ยอดมันอวบพร้อมจะพุ่งมากเลย
นั่นแหละรอดูเผื่อว่ามันได้ฝนแล้วยอดมันไม่ขยับแต่ใบมันก็เข้มไปเรื่อยๆ
ไอตัวนี้นี่ก็คงจะยังได้อยู่มั้ง
ได้
แต่ 24 15 วันกี่วันแล้ว
ตัวสะสม ใส่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี้ยวันที่
แล้วกำลังกินถ้างั้นอ่ะ
ห้าที่หก
ก็
กำลังกิน
เม็ดแดงอยู่
15 16ก็จะหมดพอดีแต่ตัวนี้ก็จะหยุดได้ระดับ
เพราะว่า ปุ๋ยนี่พอใส่ไปประมาณ5 วันเนาะมันจะเริ่มกินอ่ะ
ใช่
เท่ากับว่าวันนี้มันกินมาเริ่มกินมา2 วันละเท่ากับว่าอันนี้มันน่าจะหยุดละ
ตัวไหนอ่ะ หยุดได้แต่ก็ไม่สู้ฝน
ใครจะไปทำร้ายกับฝนเนี่ยแบบอย่าไปทะเลาะกับฝนเด้อ
ฝนเนี่ยยากมากเลยมันกระทุ้งมาใบอย่างเงี้ยดีแตกหมด แต่ไม่เป็นไรเราดูยอดทีหลัง เสียดายแค่ตอนนี้จริงๆมันพร้อมมากเลย
สำหรับวันนี้ก็หลังจากที่คุยกับพี่อมรแล้วนะคะ เราก็ได้ข้อสรุปเนาะว่าเดี๋ยววันที่ 13 นะคะ เราจะสะสมรอบที่ 2 อีกรอบนึงเนาะแล้วก็ประมาณวันที่ 20อ่ะเราจะราดสารนะคะ ที่เราต้องสะสมวันที่ 13 เนี่ยเพราะว่า เพื่อที่จะหยุดยอดนะคะ 7 วันก่อนที่พี่อมรเนี่ยจะราดสาร เพราะว่าดูแล้วอ่ะบางต้นอ่ะมันมีใบปริ่มออกมาเนาะพร้อมที่แบบจะพุ่งออกมาเลย เราก็เลยต้องให้เขาหยุดยอดตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่า เวลาราดสารเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องสวนยอดเยอะเนาะ เพราะว่าถ้าสวนยอดแล้วอ่ะเวลายอดขาดอ่ะใจมันไม่ค่อยดีไง เราก็เลยเอาที่เขาปลอดภัยด้วยแล้วคือพี่มอนเนี่ยเขาจะไปธุระด้วยนะคะ เราก็เลยพยายามหาวิธีแก้ปัญหาด้วยกันเนาะ ก็ตามที่ตกลงกัน สะสมรอบที่2เป็นวันที่13ลาดวันที่20นะคะ แต่ถ้าหลังจากวันที่20ไปแล้วเนี่ย ยอดไหลหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหากันอีกวิธีหนึ่ง อุ๊ย แต่เดี๋ยวเราก็ดูก่อนนะคะว่าเราจะไปในทิศทางไหนเนาะรอดูวันที่ 20 อีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไซงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย